ปราณก่อกำเนิดคุ้มกันร่างกายถูกเขาฉีกออกได้อย่างง่ายดายขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรอ สัตว์อสูรก่อกำเนิดตนนี้ไม่ธรรมดาเลย สายเลือดของมันทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเจ้าไม่มีไม้เด็ดอะไรที่ซ่อนไว้อีก ข้าจะหาทางหนีไปเอง ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราจะหนีกันไม่พ้นสักคน ข้าไม่เคยคิดเลยว่าสถานการณ์จะพัฒนามาถึงขั้นนี้ได้ โจหยวนเป็นปัญหาจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของเจ้าได้ แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอก ถ้าพวกเราต้องการจะหนี พวกนั้นไม่มีทางหยุดพวกเราได้ ลานมารลาตี สวรรค์มารลาตี ทุกคนเข้ามารวมกลุ่มใกล้ๆกับข้าไว้ ระวังอย่าให้กระจัดกระจายตัวกันออกไป หา นี่มันช่างยุ่งยากจริงๆ บ้าเอ๋ย ไอสารเลวพวกนั้นมันหนีไปแล้ว ไม่ต้องรีบร้อนหรอก เรายังมีโอกาสท้ายที่สุดแล้วเราต้องตัดสินผู้ชนะสูงสุดในเขตแดนซากนักบุญ หืม เจ้าทุนทุนน้อยเป็นอะไรไป เจ้าหิวอีกแล้วอย่างนั้นหรอ เปล่า มันกำลังถามหาถึงพี่สาวเหยาเหยาอยู่นะ เหยาเหยานะหนีจากพวกนั้นมาได้แล้ว และตอนนี้นางคงปลอดภัยดี นางน่าจะกำลังพักฟื้นอยู่ที่ไหนสักแห่ง และพี่เหยาเหยาคงจะกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งเมื่อเธอหายดีแล้ว เฮ้ ดูนั่นสิ มีคนทิ้งชื่อไว้บนศิลาจารึกอีกแล้ว เจียงชวนจากทวีปตงซวนผลงานการต่อสู้กับเจิ้นชูชนะ ถ้าไม่ใช่เพราะเพื่อนร่วมทีมของเขาซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆ เขาคงไม่สามารถเอาชนะข้าได้ง่ายดายขนาดนั้นหรอก จูหญิงทวีปตงชวนผลงานการต่อสู้ต่อสู้กับลู่หลัวชนะอย่างหวุดหวิด เฮ้ยบ้าเอ้ยนี่มันน่าโมโหจริงๆ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ข้าพ่ายแพ้ให้กับนางนะ ข้าไม่ยอมรับคำตัดสินนี้ โจหยวนทวีปชางหมางผลงานการต่อสู้สู้กับจูหญิงชนะ หาอะไรกัน โจหยวนทวีปชางหมางผลงานการต่อสู้สู้กับจูหญิงผลลัพธ์ก็คือชนะ นะนี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน ข้านะเทียบกับเจ้าไม่ได้อย่างนั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเธอนะใจเย็นก่อนเธอ นี่นี่ทุนทุนน้อยเจ้าเป็นใหญ่ที่แห่งนี้อย่างนั้นหรอ นี่ทุนทุนไอสารเลวพวกนั้นมันลุมทำร้ายเหยาเหยาไม่ทำให้เจ้าโกรธเลยอย่างนั้นหรอ เจ้าก็เห็นแล้วใช่ไหม พวกมันมีกันหลายคนและถ้าหากพวกเราต้องการจะแก้แค้น พวกเราก็ต้องรวบรวมพรรคพวกให้มากขึ้นพร้อมกับเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเราไปด้วย นี่ทุนทุนให้พวกเรายืมบ่อน้ำทองคำสักหน่อยจะได้ไหม หลังจากลู่หลัวได้พูดจบทุนทุนน้อยของเราก็ได้หันหน้าหนีโดยทันที นี่ทุนทุนที่นางพูดเมื่อกี้นี้นะเป็นความจริงนะ พวกมันรุมทำร้ายพี่สาวเหยาเหยาและพวกเราก็โกรธเป็นอย่างมาก แต่พวกมันมีกันหลายคนเกินไป และถ้าหากพวกเราต้องการจะแก้แค้น พวกเราจะต้องรวบรวมพรรคพวกให้มากขึ้น พร้อมกับเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเราไปด้วย ลองดูบ่อน้ำทองคำสิมันน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราเป็นอย่างมาก ถ้าพวกเราได้รับอนุญาตให้เข้าไปสักพัก การเพิ่มความแข็งแกร่งจะทำให้พวกเราสามารถทวงคืนความยุติธรรมให้กับพี่เหยาเหยาจากคนพวกนั้นได้ดียิ่งขึ้น เจ้าไม่คิดอย่างนั้นหรอกหรือ หลังจากที่โจหยวนได้บอกเหตุผลกับทุนทุนไป ทุนทุนก็ได้คิดอยู่สักพักและพยักหน้าให้กับโจหยวน นี่เจ้านะ เจ้าก็ควรมากับพวกเราด้วยนะ เย่หมิงและคนอื่นๆต่างจะได้รับพรจากที่ต่างๆอย่างแน่นอน ทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น และถ้าหากเจ้าไม่อยากจะตามหลังใคร ข้าแนะนำว่าเจ้าอย่าละทิ้งโอกาสนี้เลย กลุ่มทั้งสามคนรวมถึงโจหยวนเองได้เดินทางตามทุนทุนขึ้นไปบนยอดเขา สัตว์ก่อกำเนิดจะชำเลืองมองมาที่พวกเขาเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่มีตัวไหนกล้าปรากฏตัวออกมาเพราะทุนทุน ในที่สุดโจหยวนและพรรคพวกของเขาก็ก้าวไปถึงยอดเขาได้อย่างราบรื่น โอ้โห นี่นะหรือคือบ่อน้ำทองคำ ข้ารู้สึกได้ว่าปานก่อกำเนิดในร่างกายของข้ากำลังมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยล่ะ เอาละไปกันเถอะวาสนาของพวกเราอยู่ตรงหน้าแล้ว ใครจะได้รับมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับตัวของพวกเจ้าเองแล้วล่ะ เอ๋นี่แล้วทำไมเจ้าถึงไม่เปลี่ยนเสื้อผ้ากันล่ะ เออ คือว่าพวกเจ้านะไปก่อนเลย เดี๋ยวข้าตามไปทีหลัง เฮ้นี่อย่าบอกนะว่าเจ้านะกลัวน้ำอย่างนั้นหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าลงไปซะ <coughs> หาอะไรกันจุดตันเถียนของข้ากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และปราณก่อกำเนิดของข้าก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเลยด้วย หารู้สึกสบายตัวจริงๆเลย เอ๋ทุนทุนเจ้าจะมากัดเสื้อของข้าทำไมกันล่ะเนี่ย เอ๋เจ้ากำลังจะบอกว่าให้ข้าลงไปที่ก้นบ่อของบ่อน้ำสีทองอย่างนั้นหรอ เอ๋เจ้าทุนทุนอยากให้ข้าตามไปอย่างนั้นหรอ มีอะไรอยู่ที่ก้นบ่อกันแน่นะ ภายในบ่อน้ำทองคำ แรงกดดันช่างรุนแรงอะไรขนาดนี้ แม้ว่าข้าจะก้าวเข้าสู่ระดับประตูสวรรค์แล้ว แต่มันก็ยังยากที่จะทนรับแรงกดดันนี้ ดูเหมือนว่าข้าจะถึงขีดจำกัดของข้าแล้ว ถ้าหากยังฝืนไปต่อแล้วก็ หืมนี่มันอะไรกัน แรงกดดันที่มหาศาลทั้งหมดก่อนหน้านี้ได้หายไปในทันทีเลย ขอบคุณนะทุนทุน และในตอนนี้โจหยวนก็ได้มาถึงที่ก้นบ่อของสระทองคำ ข้าสัมผัสอะไรไม่ได้เลย แม้แต่จะใช้สัมผัสวิญญาณ อะไรกันแน่นะที่ดึงดูดความสนใจของทุนทุนได้นะ เอ๋เจ้านี่มีกลิ่นอายที่คุ้นเคยอยู่เล็กน้อยจางๆจากมัน ข้าจำได้แล้วมันเป็นกลิ่นอายเดียวกันกับศิลานักบุญ นี่นะคืออักขระนักบุญ ดูเหมือนว่าทุนทุนน้อยอยากให้ข้าสัมผัสกับศิลาจารึกอักขระนักบุญอันนี้สินะ นะนี่มันคืออักขระนักบุญโบราณอย่างนั้นหรอ ข้าห้ามทำตัวตื่นตระหนกเป็นอันขาด แรงกดดันวิญญาณนี่มาจากอักขระนักบุญโบราณ ถ้าหากเป็นเรื่องของจิตวิญญาณละก็ วิชาเพ่งจิตเทพเจ้าโกลาหล สิ่งที่มีอยู่เก่าแก่คล้ายคลึงกันทั้งสองเริ่มมาบรรจบกันในความว่างเปล่า รู้สึกราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังจะแตกสลาย เนื่องจากการปะทะกันของพวกมัน แรงกดดันวิญญาณที่บีบคั้นในที่สุดก็จางหายไปแล้ว ในขณะที่โจหยวนหอบหายใจราวกับว่าภาระหนักได้ถูกยกออกจากบ่าของเขาไปแล้ว รอยหินโม่บทเทวะระหว่างคิ้วของเขาถูกจารึกโดยช้างหยวนและมีเศษเสี้ยวของกลิ่นอายลับเทวะอยู่ เป็นเพราะรอยนี้นี่เองที่ทำให้ใครก็ตามที่จะใช้การโจมตีทางจิตวิญญาณกับโจหยวนในอดีตจะต้องพบกับชะตากรรมอันเลวร้าย อย่างไรก็ตามในครั้งนี้โม่บทเทวะไม่สามารถแสดงผลได้เหมือนกับมีดร้อนที่กรีดผ่านเนย แต่กลับกลายเป็นว่าอัครนักบุญโบราณสามารถต้านทานพลังของโม่บทเทวะได้ สองขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ติดอยู่ในภาวะชะงักชะงัน และไม่มีอะไรที่โจหยวนสามารถทำได้ในตอนนี้เลย การประทะกันในระดับนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนขั้นจิตมายาระดับสูงอย่างเขาสามารถเข้าไปแทรกแซงได้ ดังนั้นเขาจึงนั่งลงและเฝ้าดูสิ่งนี้ดำเนินไปนานเท่าไรก็ไม่มีใครรับรู้ จนกระทั่งแม้แต่จิตวิญญาณของโจหยวนก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าเล็กน้อย หืมนั่นมันเสียงอะไรนะ ในขณะที่โจหยวนไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เสียงดังก็ดังขึ้นในทันที โจหยวนรีบมองไป การต่อสู้ของสองขั้วอำนาจจบลงแล้ว และในที่สุดก็มีผู้ที่ได้รับชัยชนะ ทันใดนั้นลำแสงก็ระเบิดออกมาจากอักขระนักบุญโบราณ ขณะที่มันหดตัวลงอย่างรวดเร็ว ในท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นแสงวูบวาบที่พุ่งมาจากท้องฟ้า และกำลังพุ่งเข้าไปในหัวของโจหยวน และภาพก็ได้ตัดมาที่ก้นบ่อน้ำทองคำ และพลังจิตของโจหยวนในตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับจุดสูงสุดของขั้นจิตมายาขั้นสูง และตอนนี้พลังปราณของโจหยวนก็ได้ก้าวเข้าสู่ระดับขั้นประตูสวรรค์ขั้นกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สมกับเป็นซากปรักหักพังศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เพียงได้รับวาสนาแค่ครั้งเดียวก็เหมือนราวกับได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ในก้าวเดียวเลย ถ้าหากข้าเผชิญหน้ากับอู่หวงในตอนนี้ ในที่สุดข้าก็สามารถเผชิญหน้ากับเขาในการต่อสู้อย่างจริงจังได้อย่างแท้จริง อักขระนักบุญลึกลับนั่นถูกประทับลงบนจิตวิญญาณของข้าแล้ว ข้าสงสัยจริงๆว่าอักขระนักบุญลึกลับนี่มีหน้าที่อะไร แต่ข้าไม่สามารถเปิดใช้งานมันได้ เป็นเพราะความแข็งแกร่งของข้ายังไม่พอหรือเปล่านะ ก็อาจจะเป็นการสปอยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่อยากฟังกด skip ไปเลยสัก ยี่สิบ วิ ก็อักขระนักบุญตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสืบทอดของนักบุญอะไรประมาณนี้ครับ แสงสีทองในสระเริ่มสลัวลงแล้ว และหลังจากการสลายตัวไปของศิลาจารึก น้ำสีทองก็ค่อยๆกลับมาใส หลังจากที่อักขระนักบุญถูกถ่ายโอนไปยังโจหยวน ศิลาจารึกที่ดังก็เริ่มแตกสลายและกลายเป็นผุยผง ขณะที่โจหยวนและทุนทุนว่ายน้ำขึ้นสู่ผิวน้ำ พื้นที่ภายนอกบ่อน้ำทองคำ โอ้ โจหยวนในที่สุดเจ้าก็ออกมาแล้ว โจหยวนเจ้าพบสิ่งที่เจ้าตามหาแล้วอย่างนั้นหรอ หลังจากพูดคุยกับพวกเขาโจหยวนก็ได้รับรู้ว่าเขาบ่มเพาะอยู่ที่ก้นบ่อน้ำเป็นเวลาครึ่งเดือน และลู่หลัวกับเจิ้นจูก็กำลังรอเขาอยู่ที่นี่ ในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาพายุกำลังก่อตัวขึ้นในซากปรักหักพังนักบุญ เจ้าพลาดลำดับเหตุการณ์สำคัญไปหลายอย่างเลยนะ รู้ไหม เหิมคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับศิลานักบุญ